บนเวที คุณครูกล่าวบทไหว้ครู นักเรียนทุกคนพูดตามนะครับประธานนักเรียนกล่าวคำปฏิญาณตนและนักเรียนพูดตามนะครับ เสร็จแล้วขึ้นไป ไหว้คุณครูบนเวที เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับถ้าเป็นระดับอนุบาลก็เรียนเชิญ คุณครู ระดับอนุบาลขึ้นไปนั่งก็จะทำการเจิมตำราเรียนนะครับ ถือว่าการเจิมหนังสือเรียนหรือตำราเรียนนะครับเป็นพิธีกรรมโบราณโบราณที่เราทำมา เพื่อเป็นการ แสดงออกนะครับถึง การที่จะมอบวิชาความรู้ให้กับเด็กๆให้กับลูกนะครับ
อนุบาลสอง
เสร็จแล้วนะครับประธานในพิธีก็คือ ท่านผู้อำนวยการก็จะให้ โอวาท กับนักเรียนทุกคนนะครับ และนักเรียนทุกคนเตรียมตัวกราบคุณครู อีกไปนะครับก็เป็นการเสร็จพิธี ก็น่าจะ ถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาพอดี นะครับก็ นะครับนั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะครับคณะกรรมการถ้าพร้อมแล้วก็ไป เรียนเชิญประธานนะครับ
นี่เรามีดนตรีสดนะดนตรีไทย
มอบตัว เป็นลูกศิษย์กับคุณครูเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ นะครับต่อคุณครู ผู้
ดูอนุบาลสองนะ ประจำที่ อนุบาลสองอนุบาลสาม ไปประจำที่ประจำที่
จาริยา โหนติ ภูนุตตรา นุสาส อิทิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาในศีลธรรมอันดี
อ่านั่งลงคุกเข่า
กราบ
กราบ ก้มลงก้มลง
ผมไม่ได้ติดบาตร
<laughs>
อ่าหยิบพานมา
อ่ะหยิบพานหยิบพานส่งส่ง เออ นั่งลงนั่ง
อ้าวพนมมืออีกรอบหนึ่งอ้าวกราบ
เอากราบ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  ครับ เอาเย็นเก่งมากเลย
อ่ายืนลูก ให้แล้วเอา
อ่า
วันไหว้ครูนะคะเกิดขึ้นในเดือนในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้แสดงความเคารพต่อครูและรำลึกถึงพระคุณของครู
หลับหลับหลับแล้ว
คุณครู
โอ้ตะวัน
โดยการครูถือว่าวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะเป็นวันครูโดย
หลับหลับแล้วโอ้ตะวัน
คุณครูโดยการครูถือว่าวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะเป็นวันครูโดย